ขายของออนไลน์ ไม่ต้องแตะสต็อกเองทำได้ด้วยเหรอ เขามีบริการที่เรียกว่า Order Fulfillment เป็นระบบที่เขาจัดการเอาสินค้าเอาสต็อกทั้งหมดของเราไปดูแลให้หมดเลย หลักการง่ายๆนะคะ ก็คือแค่เราเอาสินค้าไปฝากไว้ที่คลังของเขา จากนั้นพอมีออเดอร์เข้ามา หน้าที่ของเราก็คือแค่คีย์ข้อมูลไปบอกในระบบคลังเนี่ยเขาก็จะแพ็คสินค้าของเราตามออเดอร์ แล้วก็ส่งตรงถึงมือลูกค้าของเราได้เลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
MyCloud เขาละเอียดยิบเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มรับของเข้ามาในคลัง เช็คคุณภาพสินค้า วิธีเก็บของ หยิบของ แพ็คของ ระบบเป๊ะ แล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือเขาเอาเทคโนโลยีมาช่วยจัดการออเดอร์ทำให้เชื่อมต่อช่องทางการขายได้หลากหลาย ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee โซเชียลต่างๆ จะส่งเข้าห้าง แล้วก็ระบบเขาเนี่ยรับออเดอร์และอัปเดตสต็อกแบบ Real Time ทีเดียวจบเลยค่ะ
สรุปแล้วนะคะ MyCloud Fulfillment ก็เป็นบริการดีๆ ที่คนทำธุรกิจยุคใหม่ที่ไม่อยากจะมายุ่งกับเรื่องของสต็อกจัดการออเดอร์ปวดหัวเก็บแพ็คส่งไม่อยากจ้างคนมาหนักๆในบริษัท และเอาเวลาแรงกาย แรงใจพลังสมองความคิดสร้างสรรค์ไปโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะ ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ และหลายคนอาจจะกำลังคิดว่าเฮ้ยเราขายของเราก็อยากได้กำไรเยอะๆเอาเงินไปจ้างคนอื่นแบบนี้เราก็ได้กำไรน้อยสิทำเองหมดเลยดีกว่าไหมคุณอาจจะลืมนึกถึงต้นทุนแฝงนะคะ ที่เอาเวลาเอาพลังกาย เอาความหงุดหงิดงุนง่านใจของเราเวลาลูกค้าบ่นเรื่องสต็อกผิดอะไรเงี้ยเราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไปสร้างสรรค์ Product ใหม่ๆ การตลาดใหม่ๆ หาวิธีดูแลลูกค้าแบบใหม่ๆได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นค่ามหาศาลเสียแค่นี้เฟื่องว่าไม่แพงสำหรับเฟื่องเฟื่องว่าคุ้มนะคะบ๊ายบาย